โอ้ภาพนี้สวย สวยค่ะสวยสวย สวยเค้กเค้กสวย นี่ฮะก็ น้องช้างมันก็จะมาทาแป้งตรงนี้นะฮะกันฝุ่นกันแมลงนะฮะ อันนี้กันแมลงนะหน้านี้แมลงเยอะนะฮะ แมลงก็เรียกว่าเหลือบใหญ่นะฮะ อันนี้เขาโรยใส่ตัวเขานี่ เขาสบายตัวแล้วว่ากันดูน้องจู ดูน้องจูนะฮะโอ้ ดูน้องจูครับ โอ้โหน้องจูนี่เกือกเลยลงถังแป้ง ตกถังแป้งฮะน้องจูโอ้โห อันนี้เขากันแมลงเขานะฮะ แบบเขาสบายตัวเขานะฮะ เขาเย็นตัวเหมือนกับ คนเราเนี่ยฮะ ดูน้องจู โอ้ย ทำไมเป็น ตกถังแป้งเนี่ยลูกฮะ โอ้น้องจูตกถังแป้งโอ้โหน้องจูเกือกเขาเลยอ่ะโอ้โหดูฮะ ดูฮะ น้องจูเกือกเขาเลย โอ้ย เห็นไอ้ปลาต้องกูฮะปลาต้องกูทอดแป้ง โอ้โหอันนี้ช้างน้อยซุปแป้งทอดนะฮะ ช้างน้อยซุปแป้งทอดโอ้ยน้องจูทาแป้งเต็มตัวเลยนะฮะ พี่หนาวทาแป้งแล้วพี่หนาวทายังทาไม่เป็นนะฮะ น้องหนาวนี่ต้องอาศัยเวลาแม่โยนขึ้นแล้วโดนตัวเขานะฮะ ตัวเล็กยังแบบว่ายังใช้งวงเขายังแบบ
ทาให้หน่อยป่ะจ๊ะ
สั่งการไม่ได้ฮะเดี๋ยวพ่อล้างให้ ทาแป้งก็ มีต้องทาแป้งด้วย ทาแป้ง
<laughs> มีทาให้มีเยอะๆหน่อยพ่อ
โอ้ยโอ้ยโอ้โห
โอ้ย
ให้ตายเหอะ
พ่อ
ตายเหอะนี่
โอ้ยดูพ่อทาแป้งให้สิ
แพนด้าน้อยครับ แพนด้าน้อยแพนด้าน้อยนะฮะ
หมีทาแป้ง
เอาอันนี้ ฮัลโหลมาสปาเป็นเอาเยอะ มาสปาโอเคมัดบาท yeah mud bath elephant like that yeah elephant happy yeah elephant happy
<laughs> ดุมนะ ขอบตาหมีแพนด้าเลย ทาแป้งวะลูก
นั่นนี่เลย
ดูเพื่อน
ฮะ
ตาอี
โอ้ยโอ้ยช้างเผือก
ทาให้หมีน้อยด้วย
โอ้ยแพนด้าน้อย
ทางนี้ด้วยป่ะจ๋า
เอาทางนี้ด้วยก่อน
ทาทางนี้ด้วย
โอ้ย
<laughs> พ่อจ๋าแกล้งลูก
โอ้ ตายเหอะ ไม่นะ แพนด้าน้อยนี่หว่าโอ้โห อะไรเนี่ยไอ้หอมแก้มหน่อยหอมแก้มหน่อยโอ้ยอะไรเห็นแต่ลูกตาเนี่ยโอ้โหไม่ พี่ต้นหนาวพี่ต้นหนาวเยอะโตทำพี่จูแล้วนะฮะแม่
ดูพี่จู
เราก็ไม่นานดูพี่จู พี่จูไหมพ่อทาให้มา มานี่เร็ว เดี๋ยวทาให้พี่ทาให้พี่ด้วยเร็ว โอ้
ทาให้พี่จูด้วย
พี่จูทางไงก็ไม่เผือกแล้ว ไปกันไป ไป
จู จูเอ้ย ช้างเผือกวันนี้ ดูต้นหนาว โอ้ยทาแป้งมา